สวัสดีครับ พวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Life of the Foot Soldier Vengeance จะเป็นยังไงเมื่อคุณลุงสุดธรรมดาคนหนึ่งได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นนักฆ่าโคตรอันตราย เพื่อล้างแค้นไอ้พวกแก๊งขายยาที่มันบังอาจมาฆ่าคนสำคัญของเขา โดยที่เรื่องราวของเท็ดที่เปลี่ยนตัวเองจากคนธรรมดาให้กลายเป็นนักฆ่าในหนังเรื่องนี้ มันจะมีบทสรุปลงเอยยังไง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา พวกเราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่รถ เอส ยู วี คันหนึ่งซึ่งก็เหมือนจะเป็นรถที่ถูกจอดทิ้งไว้ทว่าที่ข้างหลังของรถคันดังกล่าว มันก็ดันมีเลือดไหลออกมาจากกระโปรงหลังแบบเยอะมากๆ และก่อนที่เรื่องราวของหนังมันจะดำเนินมาถึงตรงนี้ ตัวหนังก็ได้เล่าย้อนกลับไปในเหตุการณ์ปล้นอาวุธของโจรสองคน โดยที่โจรสวมไอ้โม่งทั้งสองคน พวกเขาก็เดินถือปืนในมือเข้ามาปล้นพนักงานขนของ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นการขนส่งอาวุธที่ดูปลอดภัยอยู่ไม่น้อย แต่ก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้เตรียมตัวกันมาดีหรือเปล่า เนื่องจากพวกเขาก็ได้อาศัยจังหวะที่พนักงานไม่ทันระวังตัว โผล่เข้ามาแล้วก็ใช้ปืนบังคับให้ทิ้งกระเป๋าจากข้างหลัง ถึงแม้ในตอนแรกจะมีพนักงานบางคนที่ขัดขืนอยู่บ้างทว่าด้วยความเด็ดขาดที่ถ้าเกิดขัดขืนเมื่อไหร่พวกเขาทั้งสองก็พร้อมจะกำจัดพนักงานตรงหน้าทุกเมื่อ ท้ายที่สุดฝั่งพนักงานก็เลยยอมทิ้งกระเป๋าให้กับพวกเขา แต่แล้วระหว่างที่เหตุการณ์มันกำลังชุลมุนอยู่นั้น เคนนี่หนึ่งในทีมปล้นก็บังเอิญถูกถอดไอ้โม่งออก นั่นก็เลยทำให้พนักงานได้เห็นใบหน้าเขาอย่างจังซ้ำร้ายด้วยความร้อนรนพอถูกเข้ามาแย่งปืน เคนนี่เขาก็ยังพลาดทำปืนลั่นใส่ชายที่เข้ามาแย่งปืนกับเขา เมื่อเท็ดโจรอีกคนหนึ่งได้เห็นสิ่งที่เคนนี่ทำลงไป เท็ดเขาก็เลยต้องแก้สถานการณ์ ด้วยการใช้ปืนลูกซองในมือยิงขึ้นฟ้า หลังจากนั้นก็รีบหยิบกระเป๋า พร้อมกับตะโกนให้เคนนี่รีบตามมาซะ แต่สุดท้ายแล้วจากสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไปเมื่อกี้ มันก็ดูจะเป็นการปล้นที่อุกอาจเกินไปแล้ว ซึ่งตอนแรกถึงแม้เท็ดกับเคนนี่จะเอารถที่จอดอยู่ขับหลบหนีมาได้ทว่าไม่นานนักก็ได้มีรถตำรวจขับตามไล่หลังพวกเขามา แต่ไม่ว่าเท็ดเขาจะพยายามขับเร็วเพื่อหนีสักแค่ไหน ตำรวจทั้งสองคนข้างหลังก็ยังกัดไม่ปล่อยอยู่ดีทำให้เมื่อเท็ดเขาไม่เหลือทางเลือกอื่น ในจังหวะที่ทิ้งระยะห่างได้นิดหน่อย เท็ดก็เลยเลือกจอดรถข้างทางเพื่อรอดักยิงตำรวจที่ตามมา ด้วยปืนลูกซองในมือ เท็ดก็เลยสามารถยิงสกัดตำรวจข้างหลังไว้ได้ และก็ถือว่าอย่างดีที่เท็ดไม่ได้เลือกฆ่าตำรวจสองนายนั้น เพราะความจริงแล้วการปล้นรอบนี้เท็ดก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายใครทั้งนั้น เขาก็เลยแค่ยิงพังรถตำรวจแล้วก็ขับหนีไป ซึ่งถัดมาหลังจากที่เท็ดกับเคนนี่หนีรอดจากตำรวจมาได้ พวกเขาทั้งสองก็ได้มาหลบอยู่ที่โรงรถของเท็ดแต่จากเรื่องที่เคนนี่ทำพลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ตำรวจเห็นหน้าเขา หรือไอ้เรื่องที่เคนนี่พลาดยิงไปใส่พนักงานคนนั้น ไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันก็ผิดแผนของเท็ดไปหมด นี่มันจึงไม่แปลกอะไรที่เท็ดจะหัวร้อนมากๆ ขณะที่เท็ดก็ได้หันกลับไปด่าเคนนี่ชุดใหญ่ซ้ำร้ายหลังจากที่เท็ดได้เปิดดูข้างในกระเป๋าแล้ว พระเอกของเราก็ต้องหัวร้อนหนักกว่าเดิม เพราะจากข่าวที่ได้มาข้างในกระเป๋ามันควรมีของมากกว่านี้ แต่ที่มองเห็นด้วยตาเนื้อเนี่ยมันก็มีแค่แพ็คเดียว ไม่หนำซ้ำพอเคนนี่ถามถึงเรื่องส่วนแบ่ง ฝั่งเท็ดที่หัวร้อนจากเรื่องทั้งหมดเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้ว เท็ดก็เลยปากระเป๋าอัดหน้าเคนนี่ไป ทำเอาเคนนี่เขาช็อกมากๆ เพราะที่ผ่านมาตัวเท็ดที่เขานับถือเหมือนพี่ชาย ก็ไม่เคยทำเรื่องอะไรหัวร้อนกับเขาแบบนี้มาก่อน ส่วนเท็ดเองถึงแม้เขาจะรู้สึกผิดแล้วพยายามขอโทษกับเคนนี่ทว่ามันก็คงจะสายไปซะแล้ว ท้ายที่สุดในตอนที่เคนนี่จะกลับบ้าน เท็ดที่ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง เขาก็เลยตะโกนทิ้งท้ายกับเคนนี่ว่าถ้าเกิดแกออกมาแล้ว แกก็อย่าหวังว่าจะกลับมาอีก แต่ถึงแม้จะพูดมาขนาดนั้น เคนนี่ก็ยังไม่ยอมหยุดฟังทำให้ตอนนี้เคนนี่กับเท็ดก็ดูจะแตกคอกันไปซะแล้วแล้วก็หลังจากที่เคนนี่เขาแยกตัวมาจากเท็ด ตัวเคนนี่เองที่เขาคงจะมีภาระเรื่องเงินอยู่ไม่น้อย เคนนี่ก็เลยตัดสินใจมาหาคนที่เขารู้จักที่บาร์เกย์ภายในเมือง ซึ่งคนที่เคนนี่ตั้งใจมาหา เขาก็คือบิลลี่เดอะคิดสาวสองนักเต้นที่กำลังแสดงโชว์อยู่ภายในร้าน ส่วนเหตุผลว่าทำไมเคนนี่ถึงต้องถ่อมาหาบิลลี่ด้วยตัวเขาเอง มันก็มาจากการที่เขาและตัวบิลลี่เคยทำงานด้วยกันในธุรกิจสีเทามาก่อน บวกกับแผนการปล้นของเคนนี่กับเท็ดในตอนต้นเรื่องมันก็พังไม่เป็นท่าเคนนี่ก็เลยอยากจะมาชวนบิลลี่ไปทำงานใหม่กับเขา ซึ่งเขาก็ได้รับปากกับบิลลี่เอาไว้ ว่าถ้าเกิดทำสำเร็จเนี่ย พวกเขารวยเละแน่ๆ และสุดท้ายก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าบิลลี่ก็ยอมเอาด้วย โดยในตอนที่บิลลี่ตอบตกลง พวกเขาก็ได้ชนแก้วดื่มฉลองกัน เพราะยังไงอีกไม่นาน พวกเขาทั้งสองคนก็คงรวยเละส่วนทางฝั่งเท็ดเพกของเรา ที่เรื่องปล้นของเขามันก็ไม่ได้เงินอย่างที่เขาคิดเอาไว้ เท็ดก็เลยต้องขับรถมาหาเดวิดเจ้าพ่อแก๊งค้ายารายใหญ่ประจำเมือง เพื่อจะมาต่อรองกับเดวิดว่าตอนนี้เขายังหาเงิน สองหมื่น มาแลกกับยาไม่ได้ โดยก่อนหน้านี้เท็ดกับเดวิดก็เหมือนจะดีลกันเอาไว้ ว่าตัวเท็ดจะเอาเงิน สองหมื่น มาแลกกับยาที่เขาสั่งทว่าเนื่องจากเท็ดก็ไม่ได้มีเงิน สองหมื่น นั้นเท็ดก็เลยขอต่อรองกับเดวิดว่าถ้าเกิดเดวิดเอายามาให้เขาก่อน เขารับปากว่าจะหาเงินมาคืนให้ สี่หมื่น ซึ่งก็เป็นจำนวนเงินสองเท่าจากที่เคยตกลงกันไว้ แต่ฝั่งเดวิดก็ยังสงสัยเหมือนกัน ว่าการลงทุนของเขารอบนี้มันจะคุ้มหรือเปล่า เท็ดเขาก็เลยชิงพูดไปก่อนเลย ว่าเขาน่ะทำได้อยู่แล้วเดวิดจะมาห่วงอะไร สุดท้ายเมื่อตกลงก็ได้ ฝั่งเดวิดก็เลยบอกกับเท็ดว่าถ้าเกิดเขาพร้อมเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปเอง นั่นก็เลยทำให้เท็ดที่ได้คำสัญญาจากเดวิดมาแล้ว เขาก็เลยเดินกลับออกไป ทว่าถึงแม้เรื่องยากับเดวิดมันจะจบลงไปแล้ว แต่ตอนนี้เท็ดที่ไม่สามารถติดต่อเคนนี่ได้เลย พระเอกของเราก็เลยโทรไปหาแซมลุงของเคนนี่เพื่อจะถามว่าแซมน่ะติดต่อเคนนี่ได้บ้างไหม แต่ฝั่งแซมก็ตอบมา เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคนนี่อยู่ไหน ยังไงถ้าเกิดติดต่อมานั้นได้ เดี๋ยวเขาจะโทรไปบอกแล้วกัน แต่พอวางสายความจริงแล้ว แซมกับเคนนี่ทั้งสองคนก็มานัดเจอกัน เพราะว่าแซมที่เพิ่งจะถูกเท็ดด่ามาจากงานที่แล้ว มันก็เลยทำให้เขาไม่อยากกลับไปทำงานกับเท็ด เคนนี่ก็เลยมาถามลุงอย่างแซมว่ามีงานอะไรให้เขาทำบ้างไหม ซึ่งก็โชคดีที่แซมเขารับดูแลเรื่องเงินลงทุนให้กับชายแก่คนหนึ่งอยู่ แซมก็เลยบอกกับเคนนี่หลานของเขา ว่าเดี๋ยวลุงจะลองหาทางให้แล้วกัน นั่นก็เลยทำให้เคนนี่รู้สึกขอบคุณแซมมากๆหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดไปในตอนที่เคนนี่ได้เงินมาแล้ว เคนนี่ก็เลยมาตามบิลลี่เพื่อนของเขา โดยในตอนนี้เองบิลลี่ก็กำลังซ้อมชกมวยอยู่ที่ยิมของพ่อ และก็ดูเหมือนว่าฝีมือการชกของบิลลี่มันก็จะรวดเร็วแล้วก็เด็ดขาดอยู่ไม่น้อย ถึงขนาดที่พ่อก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่าไม่เสียแรงที่ปั้นมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ไม่รู้เลยว่าพ่อของบิลลี่น่ะรู้หรือเปล่า ว่าความจริงแล้วตัวตนของบิลลี่น่ะเป็นแบบไหน ซึ่งในตอนที่เคนนี่เข้ามาเหล่าบรรดาลูกสมุนของพ่อบิลลี่ก็ดูจะไม่ค่อยชอบหน้าเขาบิลลี่เขาก็เลยต้องหยุดซ้อมเพื่อมากันไม่ให้เคนนี่ไปมีเรื่องกับลูกน้องของพ่อตัวเองแต่ยังไงซะพ่อของบิลลี่ก็ได้บอกกับลูกชายว่าวันศุกร์นี้แกกลับมาบ้านด้วยนะเพราะยังไงก็เป็นวันเกิดแกเดี๋ยวพวกเราไปเลี้ยงฉลองกันสักหน่อยดีกว่าแต่ฝั่งบิลลี่ก็ดูจะไม่ค่อยสนใจคำพูดของพ่อมากนักแถมตอนนี้เองเขาก็โฟกัสเรื่องงานกับเคนนี่มากกว่าเนื่องจากเคนนี่ก็ได้เปิดกระเป๋าให้เขาดูแล้วว่าวันนี้น่ะเคนนี่เขาพกเงินมาเต็มกระเป๋า ส่วนฝั่งเท็ดในที่สุดเดวิดก็ได้ติดต่อเข้ามาแล้วโดยที่เดวิดก็ได้นัดให้เขาไปรับของที่ใต้สะพานทางรถไฟซึ่งทั้งสองฝั่งก็ได้ขับรถมาแลกของกันแต่ด้วยความที่เดวิดก็เป็นรุ่นใหญ่ในสายงานนี้มานานทำให้ก่อนที่เขาจะส่งของให้กับเท็ดเคนนี่ก็ได้สั่งให้ลูกน้องเอาปืนไปจ่อหัวเท็ดเพื่อจะบอกให้เท็ดรู้เอาไว้ว่าถ้าเกิดไม่เอาเงินกลับมาให้เขาทั้งชีวิตของตัวเท็ดเองรวมถึงคนที่เขารักมันจะจบลงแบบไหนซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วที่เท็ดเขาจะไม่สามารถขัดขืนอะไรได้ หลังจากนั้นในตอนที่ตัวหนังตัดสลับกลับไปที่เคนนี่แล้วก็บิลลี่ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาก็จะมานัดซื้อยาล็อตใหญ่กับพ่อค้ายาคนหนึ่งโดยที่พ่อค้ายาคนนั้นก็มีชื่อว่าโมเพื่อจะนัดเจรจากับโมเคนนี่กับบิลลี่ก็เลยมาหาเขาที่บาร์โดยหลังจากที่เข้ามาข้างในแล้วไม่นานนักก็ได้มีลูกน้องของโมเดินเข้ามารับพวกเขาซึ่งหมอนั่นก็บอกว่าคุณโมได้เตรียมของรอไว้แล้วด้วยแต่ก็นั่นแหละด้วยความที่เคนนี่กับบิลลี่ก็อ่อนประสบการณ์กันมากๆพวกเขาทั้งสองคนก็เลยไม่ได้รู้สึกตัวสักนิดว่าการที่ถือเงินเต็มกระเป๋ามาหาพ่อค้ายาเองสำหรับสายงานแบบนี้มันเป็นอะไรที่เสี่ยงตายมากแค่ไหนโดยทางฝั่งโมหลังจากได้เขาได้เห็นชายสองคนตรงหน้าโมก็รู้ได้ทันทีว่าสองคนนี้น่าเป็นแมลงวันที่โลภเกินตัวหวังจะมาตอมขวดน้ำผึ้งที่ไม่ใช่ของตัวเองยังไงพวกแกที่เป็นแค่แมลงวันก็เอาน้ำผึ้งกลับไปไม่ได้อยู่แล้วและแกรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกแมลงวันที่โง่แบบนั้นทันทีที่โมพูดจบลูกน้องเขาข้างหลังเคนนี่ก็ได้เอาค้อนที่พกมาด้วยฟาดเข้าไปที่ขาของบิลลี่อย่างจังส่วนเคนนี่ก็ถูกอีกคนนึงเอาถุงมาคลุมหัวชนิดที่ว่าพวกเขาที่ไม่ทันตั้งตัวก็ไม่สามารถขัดขืนได้แม้แต่น้อยและในท้ายที่สุดในเช้าวันต่อมาคนดูแลสวนสนุกคนหนึ่งก็เห็นว่ารถไฟเหาะของเขามันมีไอเด็กวัยรุ่นจากไหนไม่รู้มานั่งเล่นไม่เลิกสักทีด้วยความรำคาญเขาก็ได้เดินไปปิดแต่พอรถไฟหยุดชายแก่คนนี้ก็ต้องช็อกไปเลยเพราะว่าคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าสุดมันกลับไม่ใช่เด็กวัยรุ่นแต่เป็นร่างไร้วิญญาณของเคนนี่ที่ตัวเปื้อนเลือดแถมก็ยังถูกจับแก้ผ้ามายัดใส่เครื่องเล่นเอาไว้ซึ่งก็ดูจะเป็นอะไรที่โหดร้ายทารุณผิดมนุษย์มนาสุดๆและแล้วหลังจากที่เคนนี่ถูกฆ่าตายทางด้านเท็ดที่คงจะขายยาล็อตแรกได้แล้วเท็ดเขาก็เลยนั่งนับเงินทั้งหมดซึ่งก็มีส่วนแบ่งของเคนนี่ด้วยแต่ตอนนั้นเองแจนแม่ของเคนนี่ก็โทรมาหาเขาเพื่อจะบอกให้เท็ดได้รู้ว่าตอนนี้เคนนี่ตายแล้วซึ่งพอเท็ดเขารู้เรื่องนี้เคนนี่ที่เปรียบเสมือนน้องชายเขามันก็เลยทำให้เท็ดเขาทั้งช็อกแล้วก็เสียใจ แล้วก็พอถึงเวลาที่แจนต้องมายืนยันศพว่าร่างร่างนี้มันใช่ลูกชายเขาจริงไหมเท็ดที่ไม่อยากให้แจนเสียใจไปมากกว่านี้เขาก็เลยอาสาจะเป็นคนเข้าไปยืนยันเองโดยที่เท็ดก็ได้เข้าไปยืนยันร่างของเคนนี่กับตำรวจอีกสองคนซึ่งหลังจากที่เห็นสภาพของเคนนี่ที่ตายจากการถูกแทงเต็มตัวเท็ดเขาก็คาใจมากๆเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแถมตำรวจทั้งสองคนตรงหน้าเขาก็ยังไม่รู้เหมือนกันเรื่องที่ตำรวจรู้ตอนนี้ก็คงจะมีแต่เรื่องที่เคนนี่มีเอี่ยวกับการปล้นอาวุธในตอนต้นเรื่องทั้งสองก็เลยสงสัยเท็ดไปด้วยเพราะยังไงเคนนี่ก็ไม่ได้ลงมือคนเดียวฝั่งตำรวจก็เลยอยากรู้ว่าวันนั้นเท็ดอยู่ไหนพระเอกของเราก็เลยแก้ตัวไปว่าเขาเองก็อยู่บ้านแต่พอตำรวจถามว่ามีคนยืนยันเรื่องนี้ได้บ้างไหมเท็ดก็ตอบไปว่าไม่มีหรอกตำรวจทั้งสองคนก็เลยอยากจะขอสอบปากคำเท็ดเพิ่มสักหน่อยถ้าว่าถ้าทำตอนนี้ไปเลยก็คงจะไม่ใช่เรื่องทั้งสองฝ่ายก็เลยตกลงกันว่าจะนัดมาสอบปากคำกันอีกภายหลัง และหลังจากที่จบเรื่องยืนยันร่างของเคนนี่ไปได้เท็ดเขาก็ได้พาแจนกลับมาส่งถึงบ้านโดยระหว่างที่เท็ดกับแจนกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเคนนี่อยู่นั้นปรากฏว่าชายหน้าบากอย่างโจอี้เขาก็มาแสดงความเสียใจกับแจนเรื่องเคนนี่ถึงบ้านแต่พอเป็นเท็ดที่เป็นคนไปเปิดประตูเท็ดก็รู้ดีว่ามานี่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการขายยาเหมือนกันพระเอกของเราก็เลยฉุนจัดเพราะคิดไปว่าโจอี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเคนนี่หรือเปล่าเท็ดเขาก็เลยจัดการลากคอโจอี้มาเคลียร์กันตรงนอกบ้านแต่ทางฝั่งโจอี้ที่เหมือนจะกลัวเท็ดมากๆหมอนั่นก็พยายามบอกว่าเขาวางมือไปนานแล้วส่วนที่มาวันนี้เขาแค่อยากจะมาปลอบใจแจนแค่นั้นสุดท้ายพอเห็นว่าโจอี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเท็ดก็เลยเลิกหัวร้อนพร้อมกับหันไปถามโจอี้ว่ารู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องที่โซโฮบ้างไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้พระเอกของเราก็เหมือนจะไปเจอกับ Post-it ของเคนนี่ที่เขียนโน้ตเอาไว้ว่าจะไปที่โซโฮตอนเก้าโมงแต่ตัวโจอี้เองก็เหมือนจะไม่ได้รู้อะไรมากทว่าเขาก็รู้จักกับเคนนี่มานานและเคนนี่ก็เหมือนกับน้องชายเขาทำให้โจอี้ที่แคร์เรื่องของเคนนี่ไม่ต่างกันเขาก็เลยรับปากกับเท็ดว่าเขาจะตามสืบเรื่องนี้กับเท็ดด้วยซึ่งถ้าเกิดรู้ตัวคนที่ทำกับเคนนี่เมื่อไหร่พวกเราก็จะมาจัดการกับมันให้สาสม ซึ่งถัดมาเท็ดก็ได้มาหาแซมที่คลับของเขาเพื่อจะมาบอกให้แซมได้รู้ว่าตอนนี้เคนนี่หลานเขาตายแล้วนะโดยที่ตัวแซมก็เหมือนจะไม่รู้เรื่องของเคนนี่มาก่อนเลยและในเมื่อเคนนี่ถูกฆ่าตายอีกคนที่ควรต้องรู้ก็คือจอห์นพ่อของเขาซึ่งตัวจอห์นเขาก็ถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำแซมกับเท็ดก็เลยนัดเยี่ยมเขาเพื่อเอาเรื่องเคนนี่มาบอกให้รู้และก็แน่นอนหลังจากที่จอห์นรู้ว่าลูกชายตัวเองถูกฆ่าตายตัวเขาก็ร้องไห้เสียใจจนแทบบ้าแถมที่สำคัญถึงแม้ตัวเขากับเคนนี่จะมีความสัมพันธ์กันไม่ดีมากนักแต่ยังไงเคนนี่ก็เป็นลูกชายที่เขารักมากๆจอห์นก็เลยขอร้องกับทั้งแซมแล้วก็เท็ดเพื่อจะให้ทั้งสองคนไปแก้แค้นแทนเขาได้ไหมโดยเฉพาะเท็ดจอห์นก็ได้บอกให้เท็ดมองตาเขาสิสัญญากับเขาว่านายจะไปทำทุกอย่างให้มันถูกต้องด้านเท็ดเองที่ตั้งใจไว้แบบนั้นอยู่แล้วพระเอกของเราก็เลยรับปากกับจอห์นผู้เป็นพ่อของเคนนี่ไปหลังจากนั้นจอห์นที่อยากระบายอารมณ์เขาก็เลยลุกขึ้นมาเล่นงานนักโทษที่มาเยี่ยมญาติข้างๆเขาด้วยเหตุผลที่ว่าหมอนั่นนะพูดเสียงดังจนทำเขารำคาญจากเหตุการณ์นี้พวกเราก็เลยได้รู้ว่าจอห์นพ่อของเคนนี่เป็นขาใหญ่ในคุกนี้ขนาดไหน และพอเท็ดเขาแยกจากแซมมา เท็ดก็ได้มาตามสืบเรื่องของเคนนี่โดยการมาตามหาบิลลี่เดอะคิดที่ยิม แต่ปรากฏว่าในตอนที่เขามาถามแบบมีมารยาทไอ้เจ้าตัวแสบตรงหน้าเขาก็ดูจะไม่ได้สนใจตัวเท็ดแม้แต่น้อย แถมพอสะกิดถามย้ำมันก็ยังหันมาด่าเท็ดเหมือนหมูเหมือนหมา ฝั่งเท็ดที่ไม่ได้มาเล่นๆ เขาก็เลยเดินไปยืมเชือกกระโดดมาจากชายคนหนึ่งแล้วเท็ดก็ได้เอาเชือกกระโดดที่ว่ารัดคอชายที่มันกวนประสาทเขา พร้อมกับถามครั้งสุดท้ายว่าบิลลี่เดอะคิดอยู่ไหน ก่อนจะหมดลมชายที่ถูกเขารัดคอก็เลยยอมบอก ว่าไปลองตามหาที่โรงเคลียร์สร้างรถของพ่อบิลลี่ดูสิ เพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้บิลลี่อยู่ไหนทำให้เมื่อรู้แบบนั้นแล้ว เท็ดเขาก็ได้ขับรถมุ่งหน้าไปตามที่ชายคนนั้นบอกทว่าหลังจากที่เขามาถึงและเขาก็ลงรถมาถามว่าบิลลี่เดอะคิดอยู่ไหน พ่อของบิลลี่ก็ทำท่าทีกวนโอยมีหนำซ้ำก็ยังไล่ตะเพิดให้เท็ดกลับไปซะ แต่ด้วยความที่เท็ดก็ยังยืนถามเรื่องของบิลลี่ไม่เลิก พ่อของบิลลี่ก็เลยจัดการสั่งสอนพระเอกของเรา โดยการสั่งให้ลูกน้องจัดการทำลายรถของเท็ดซะ ทันใดนั้นรถของเท็ดก็ถูกพังจนเละไม่เป็นท่า ขนาดที่ว่าเขาคงใช้มันขับกลับบ้านไม่ได้แล้วแหละ แต่สำหรับเท็ดแล้วพอเจ้าพวกนี้มากระตุกหนวดเขา พระเอกของเราที่เดือดจัดก็ได้คว้าของแถวนั้นฟาดเข้าไปใส่หน้าพวกมันแบบเรียงตัว ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้ตำรวจมาขัดจังหวะซะก่อน ไม่แน่ไอ้เจ้าพวกนี้คงถูกเท็ดเก็บหมดไปแล้ว แต่ยังไงซะพอฝั่งตำรวจถามว่าเท็ดมาที่นี่ทำไม เท็ดก็เลยแก้ตัวว่าเขาแค่มาซื้อเศษเหล็กเฉยๆทว่ารอบนี้คำแก้ตัวของเขามันก็ฟังไม่ขึ้น ส่วนด้านตำรวจเองที่ตั้งใจจะมาหาบิลลี่เหมือนกัน แต่พอรู้ว่าบิลลี่ไม่อยู่ พวกเขาก็เลยฝากนามบัตรเอาไว้เพื่อถ้าเกิดบิลลี่กลับมาเมื่อไหร่ก็ให้รีบโทรมาหาพวกเขา ยังไงตอนนี้เรื่องที่สำคัญมากกว่า มันคือการเอาตัวเท็ดไปสอบปากคำเพราะว่าจากหลักฐานที่ฝั่งตำรวจไปตามสืบมา ทั้งสองคนก็มั่นใจมากว่าเท็ดเขาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปล้นร่วมกับเคนนี่ด้วยทว่าฝั่งเท็ดก็ยังตอบปฏิเสธอย่างหลังชนฝา โดยก็อ้างว่าในตอนที่เคนนี่ไปปล้นเขาน่ะอยู่บ้านตลอด และถึงแม้ตำรวจจะมีหลักฐานเป็นเม็ดยา ที่เคนนี่ได้รับต่อไปจากเขา แต่ยังไงหลักฐานเพียงแค่นี้มันก็ยังไม่สามารถจับตัวเขาได้อยู่ดี พระเอกของเราที่รู้เรื่องนั้น เขาก็เลยสะบัดมือตำรวจแล้วก็เดินหนีออกมาเลย แต่ฝั่งตำรวจทั้งสองคนก็พูดทิ้งท้ายไว้ ว่าจุดจบของเท็ดมันก็เหลือแค่เรื่องเวลาเท่านั้นแหละ ซึ่งพอเท็ดเดินออกมาจากสอนอเขาก็โทรเรียกให้โจอี้มารอรับ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ขับรถมาถึงบาร์ที่บิลลี่เคยมาทำงาน แต่ก่อนจะเข้าไปข้างในเดวิดก็ได้โทรมาหาเท็ดและถึงแม้จะไม่ได้ทวงเรื่องเงิน แต่เดวิดก็อยากทำให้เท็ดได้รู้ว่าเขาก็รอเรื่องนี้อยู่นะ ฝั่งเท็ดก็เลยรับปากไปว่าเดี๋ยวเขารีบจัดการให้ พอวางสายพระเอกของเราก็เดินตรงเข้ามาในบาร์แล้วก็เข้ามาถามกับบาร์เทนเดอร์ว่าบิลลี่เดอะคิดได้แวะมาบ้างไหม โดยบาร์เทนเดอร์ตรงหน้าเขาที่น่าจะเป็นเพื่อนสนิทของบิลลี่ หมอนี่ก็เลยพอเดาได้ว่าถ้าเกิดตามหาบิลลี่ไม่เจอ หมอนั่นน่าจะมาอยู่ที่มาโก้บาร์เนื่องจากบิลลี่ก็ชอบไปที่นั่นอยู่เป็นประจำเลย ซึ่งก่อนที่เท็ดเขาจะเดินทางไปยังบาร์นั้น ตัวหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ชาลอตภรรยาสาวของเดวิด โดยที่ก่อนหน้านี้เธอก็ได้แอบเปิดตู้เซฟของเดวิดเพื่อจะขโมยเงินรวมถึงข้อมูลของเดวิดมาขายให้กับอีกแก๊ง แต่ชาลอตก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเดวิดน่ะฉลาดเป็นกรด แถมเดวิดก็รู้มาตลอดว่าเธอน่ะคิดจะหักหลังเขา นั่นก็เลยทำให้ในตอนที่ชาลอตเอาข้อมูลมาขายเสร็จแล้ว ก่อนที่เธอจะนั่งแท็กซี่ตรงไปยังสนามบิน ระหว่างทางจู่ๆแท็กซี่คนนั้นก็ได้ขับรถไปยังคนละทางกับสนามบินอย่างหน้าตาเฉย มิหนำซ้ำไอ้เจ้าคนขับมันก็ยังขับแบบเร็วมากๆ และสุดท้ายในจังหวะที่ชาลอตเธอพยายามทุบกระจก เพื่อจะบอกให้มันหยุดรถ จู่ๆไอ้เจ้าคนขับรถมันก็ได้เบรกอย่างกระทันหัน จนทำให้ชาลอตเธอกระแทกกับกระจกตรงหน้าแล้วก็สลบไป หลังจากนั้นหนังก็จะตัดสลับกลับมาที่เท็ด โดยตอนนี้เองเท็ดก็ได้มาถึงมาโก้บาร์แล้ว โดยหลังจากที่เท็ดเขาได้นั่งดูลาดเลาข้างในอยู่สักพัก พระเอกของเราก็แอบเดินตามเข้ามาในเขต war room ซึ่งก็เป็นเขตพื้นที่ วี ไอ พี ของบาร์นี้ แถมพอเดินเข้ามาข้างในเรื่อยๆ ตัวเท็ดก็ยังแอบได้ยินโมถามนักฆ่าตัวเอง ว่าตามหาบิลลี่เดอะคิดเจอหรือยัง ซึ่งนักฆ่าคนนั้นก็บอกว่ายังไม่เจอ โมก็เลยสั่งให้ตามหาต่อไปทว่าก่อนที่เท็ดจะได้ฟังอะไรไปมากกว่านี้ มันก็ได้มีลูกน้องของโมคนหนึ่งบังเอิญเดินมาเจอเขา พระเอกของเราก็เลยแก้ตัวไปว่าเขาหาทางออกไม่เจอทำให้คนของโมที่เห็นตัวเท็ดทำท่าทีลับๆล่อๆเหล่าบรรดาการ์ดก็เลยเอาตัวเท็ดมาส่งข้างนอกร้าน แถมยังยืนกันท่าเพื่อไม่ให้เท็ดกลับเข้าไปในร้านด้วย บวกกับที่ตอนนั้นก็มีโทรศัพท์จากสายปริศนา โทรมาบอกเขาว่าถ้าเกิดแกอยากรู้อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเคนนี่ แกก็ควรจะไปที่มิเลเนียมมิลซะซึ่งถึงแม้เท็ดเองจะไม่รู้ว่าคนที่โทรมาเป็นใคร แต่เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับเคนนี่ พระเอกของเราก็เลยไม่รอช้า รีบขับรถมุ่งหน้าไปยังตรงนั้น แต่แล้วในตอนที่เขาขับรถมาถึง พระเอกของเราก็เจอแค่รถแท็กซี่ที่ชาลอตนั่งมาก่อนหน้านี้ โดยก่อนหน้านี้เธอที่สลบก็ถูกพาตัวขับรถมาจอดทิ้ง แถมก็ยังมีการวางระเบิดจากถังแก๊สเพื่อระเบิดฆ่าจัดการกับเธอที่กล้าหักหลังเดวิด ท้ายที่สุดถึงแม้เท็ดเขาจะตามมาถึงตรงนี้แล้ว แต่เขาก็ยังไม่ได้เบาะแสอะไรเกี่ยวกับเคนนี่เพิ่มสักอย่าง อีกอย่างก่อนหน้านี้เท็ดก็เหมือนจะเจอโจอี้เข้าไปในมาโก้คลับด้วย มันก็เลยทำให้เขาสงสัยว่าโจอี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้หรือเปล่า เท็ดก็เลยตามมาถามเรื่องนี้กับโจอี้ถึงที่บ้าน แต่ฝั่งโจอี้ก็ได้บอกกับเขาว่าตั้งแต่เมียเขาท้องแล้วก็คลอดลูก เขาก็ไม่เคยจะได้มีอะไรกับเธอสักครั้ง นี่ก็เลยไม่แปลกหรอกมั้งที่เขาจะไปหาความสุขตรงมาโก้บาร์บ้าง ซึ่งจากคำตอบนี้มันก็เลยทำให้เท็ดเขาเข้าใจ เท็ดเขาก็เลยไม่ได้สืบสาวราวเรื่องอะไรไปมากกว่านี้ ส่วนฝั่งบิลลี่คนที่ถูกตามหามาตลอด ท้ายที่สุดในจังหวะที่เพื่อนบาร์เทนเดอร์มาหา หมอนั่นก็บอกกับบิลลี่ ว่าตัวเองน่ะได้บอกกับชายคนหนึ่งที่มาตามหาบิลลี่ ว่าบิลลี่ชอบไปที่มาโก้บาร์บ่อยๆ หลังจากได้ยินคำพูดเมื่อกี้บิลลี่ก็ดูร้อนรนมากๆ ขนาดที่ว่าเขาก็แทบจะเสียสติ แต่ป้าของบิลลี่ก็ได้เข้ามาปลอบเขา โดยบอกว่าถ้าเกิดบิลลี่อยู่นี่ไม่มีใครทำอะไรหลานได้หรอก เลิกกังวลเรื่องนั้นแล้วหลบไปก่อนดีกว่านะ และก็ดูจะเป็นไปอย่างที่ป้าของบิลลี่พูด เพราะว่าตอนนี้เองเท็ดก็ยังไม่ได้บุกมาหาบิลลี่ถึงที่นี่หรอก แต่เท็ดที่ถูกพ่อของบิลลี่หยามหน้ามา ตัวเขาที่อยากเอาคืน รวมถึงก็ต้องการรู้ด้วยว่าบิลลี่อยู่ไหน เท็ดเขาก็เลยกลับไปขออาวุธมาจากแซม โดยที่เขาก็ได้ปืนชุดใหญ่รวมถึงระเบิดมือลูกหนึ่งมาจากแซม ซึ่งเมื่อได้ของที่ต้องการมาแล้ว พระเอกของเราก็เลยไม่รอช้า เท็ดได้ขับรถมาหาพ่อของบิลลี่ถึงที่ และพอพ่อของบิลลี่ไม่ยอมบอกว่าลูกตัวเองอยู่ไหน ฝั่งเท็ดที่เขาตั้งใจมาเอาคืน เท็ดเขาก็เลยเดินไปหยิบระเบิดมาจากหลังรถ หลังจากนั้นก็ดึงสลักพร้อมกับปาไปที่รถบ้านของพ่อบิลลี่ทำเอาแต่ละคนที่มองเห็นระเบิดก็ต่างวิ่งหนีกระเจิงกันไปหมด แต่สุดท้ายเท็ดก็ดูจะดวงซวยมากๆ เนื่องจากระเบิดของเขาที่ปาไปเมื่อกี้มันก็ด้าน พ่อของบิลลี่ก็เลยเอาคืนด้วยการเดินไปหยิบปืนอาก้ามาจากในรถ แล้วก็จัดการสาดกระสุนไปใส่เท็ดอย่างไม่ยั้ง จากที่กำลังเท่ๆ เท็ดก็เลยต้องรีบถอยหลังหนีอย่างสุดตีนทว่าหลังจากที่เท็ดเขาหนีรอดไปได้ จู่ๆระเบิดที่มันด้านเมื่อกี้ก็กลับมาทำงาน จนทำให้รถบ้านของพ่อบิลลี่ระเบิดจนเละไม่เหลือซาก นั่นก็เลยส่งผลให้พ่อของบิลลี่โกรธมากๆณช่วงเวลาเดียวกันทางด้านแก๊งของโมรวมถึงลูกน้องเขา โมที่คงอยากจะกำจัดบิลลี่มากๆ หมอนี่กับลูกน้องมือขวาก็เลยบุกมาหาเพื่อนของบิลลี่ เพื่อจะมาถามว่าตอนนี้บิลลี่เดอะคิดอยู่ไหน ตอนแรกเพื่อนของบิลลี่ก็ไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น แต่สุดท้ายพอเขาถูกทรมานจนเจียนตาย เพื่อนของบิลลี่ก็ยอมบอกว่าตอนนี้บิลลี่กบดานอยู่กับป้าเขาทำให้ตอนนี้โมก็เลยรู้แล้วว่าบิลลี่เขาอยู่ไหนโมกับลูกน้องมือขวาก็เลยไม่รอช้า ลงมือบุกไปถึงบาร์ที่ป้าของบิลลี่เป็นเจ้าของ ซึ่งก่อนที่พวกของโมจะไปถึงที่นั่น ฝั่งเพื่อนของบิลลี่ก็พยายามกระเสือกกระสนจะโทรไปเตือนให้บิลลี่รู้ตัวทว่าสุดท้ายมันก็ไม่ทันเวลา เนื่องจากก็ได้มีชายคนหนึ่งบุกไปถึงตัวบิลลี่แล้ว แต่ก็ยังดีที่คนคนนั้นไม่ใช่พวกของโม แต่เป็นเท็ดพระเอกของเราที่ตามไปเจอก่อน แต่เรื่องมันดันซับซ้อนมากกว่านั้น เพราะว่าพ่อของบิลลี่ที่คงจะแค้นเท็ดมากๆ เขาก็เลยมาดักรอแซมในรถ ซึ่งทันทีที่แซมเข้ามา พ่อของบิลลี่ก็เอาปืนจ่อ พร้อมกับถามว่าตอนนี้เท็ดอยู่ไหน หมายความว่าในตอนนี้พ่อของบิลลี่ก็เลยได้เข้ามาเกี่ยวด้วยแล้ว ส่วนตัวบิลลี่โชคดีที่เท็ดยังไม่ได้เลือกลงมืออะไรกับเขา เพราะยังไงเท็ดก็อยากรู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรกับเคนนี่น้องชายเขากันแน่ ด้านบิลลี่ก็เลยอธิบายให้ฟัง ว่าในตอนที่เขากับเคนนี่จะไปซื้อยากับโม จู่ๆพวกมันก็หักหลังเขากับเคนนี่โดยการทำร้ายเขาทั้งสองคนแล้วก็ได้จับไปมัดเอาไว้ และสุดท้ายก็เป็นเคนนี่ที่ถูกคนของโมฆ่าตายก่อนเป็นคนแรก ส่วนบิลลี่จังหวะที่สองคนนั้นมันหันไปเล่นงานเคนนี่ เขาเองก็โชคดีมากที่หลุดมัดจากเก้าอี้ตัวนั้นมาได้ กว่าพวกมันจะหันกลับมาเล่นงานเขา บิลลี่เขาก็เลยหาทางหนีรอดออกมาได้แล้ว ซึ่งทั้งหมดนั่นแหละมันคือเรื่องที่เขากับเคนนี่เจอมาเมื่อเท็ดเขารู้แล้วว่าใครกันแน่ที่มันทำกับน้องชายเขา พระเอกของเราก็เลยจะไปจัดการกับโมเพื่อล้างแค้น และก็ดูเหมือนว่าบิลลี่เขาอยากจะเอาด้วยทว่าหลังจากที่เท็ดกับบิลลี่ออกมาจากบาร์นี้ได้ไม่นาน พ่อของบิลลี่ก็ตามมาเหมือนกัน พวกเขาทั้งสองฝั่งก็เลยคลาดกันแค่นิดเดียว และเมื่อพ่อของบิลลี่รู้ว่าลูกชายตัวเองไปไหน ด้วยความเป็นพ่อเขาก็เลยจะตามมาช่วยเหมือนกัน ส่วนทางด้านเท็ดกับบิลลี่ที่ตอนนี้ก็มาถึงฐานของพวกแก๊งโมแล้ว จากการที่บิลลี่ช่วยล่อให้เท็ดเขาก็เลยอาศัยจังหวะนั้นแอบลอบเข้ามาข้างใน แล้วก็ได้จัดการกับคนที่เฝ้าทั้งยาแล้วก็เงินของแก๊งโม ประจวบกับที่ตอนนั้นเองเดวิดก็โทรมาหาเขาเพื่อจะบอกให้เท็ดได้รู้ว่าเรื่องหนี้สี่หมื่นเท็ดน่ะหมดเวลาแล้ว ฝั่งเท็ดเขาก็เลยตั้งใจจะเอาเงินกับยาทั้งหมดของแก๊งโมนำไปคืนเพื่อใช้หนี้ให้กับเดวิดแต่ก่อนจะไปพระเอกของเราก็ต้องไปสะสางหนี้แค้นกับโม เพื่อล้างแค้นให้กับน้องชายเขาก่อนเท็ดก็เลยมาเค้นถามกับลูกน้องของโมคนหนึ่งว่าตอนนี้โมอยู่ไหน แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเองนักฆ่าของโมก็ได้มาเจอเขาเข้าทว่าก็ไม่รู้ว่าหมอนั่นมันชะล่าใจ หรือคิดว่าเท็ดไม่ได้อันตรายกับตัวเองกันแน่ เจ้านักฆ่ามันก็เลยไม่ได้เลือกจัดการกับเท็ดไปตั้งแต่ตอนแรก สุดท้ายก็เลยต้องพลาดถูกเท็ดเชือดทิ้งไปอย่างง่ายดายแล้วก็หลังจากที่เท็ดรู้แล้วว่าตอนนี้โมอยู่ไหน พระเอกของเราก็ได้บุกเดี่ยวเข้ามาหาโมถึงห้องทำงานของมัน แต่ก็แค่นั้นแหละ พระเอกของเราที่มีแต่บ้าดีเดือดไม่ได้คิดอะไรให้รอบคอบ เขาก็เลยไม่รู้ตัวเลยว่าโจอี้กับพวกได้คิดหักหลังเขา เนื่องจากโจอี้ก็เป็นคนของโมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซ้ำร้ายถึงแม้จะมีบิลลี่ตามมาสมทบด้วย แต่ฝั่งโมที่รู้ทันก็ลากบิลลี่เข้ามาในห้องเหมือนกันทำให้ตอนนี้เองเท็ดกับบิลลี่ก็ได้เข้าตาจนสุดๆ ซึ่งในอีกไม่ช้า พวกเขาทั้งสองคนก็คงถูกโมฆ่าตายแน่ๆแต่แล้วสุดท้ายพ่อของบิลลี่กับพวกที่ตามมาทีหลัง พวกเขาที่ก็ต่างมีปืนในมือ แถมก็ยังเข้ามาท้ายสุด มันก็เลยกลายเป็นฝั่งพ่อของบิลลี่ที่คุมเกมทั้งหมดไว้ได้ เมื่อเห็นแบบนั้นคนของโมก็เลยจับบิลลี่เป็นตัวประกันเอาไว้พ่อของบิลลี่ก็เลยหันปืนไปใส่หมอนั่นพร้อมกับสั่งให้มันปล่อยตัวลูกชายเขามาซะทว่าเนื่องจากพ่อของบิลลี่ก็ไม่รู้ว่าในห้องนี้มันยังมีศัตรูคนอื่นอยู่ด้วย สุดท้ายโจอี้ที่แอบอยู่ก็เลยยิงไปเต็มคอของพ่อบิลลี่ รวมถึงโมก็ได้ชักปืนในเก๊ะมายิงจัดการลูกน้องของพ่อบิลลี่ด้วยแต่ยังไงซะเท็ดก็ได้อาศัยจังหวะชุลมุนแย่งปืนมาจากมือของโจอี้พร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าไปเล่นงานกับไอ้คนที่มันฆ่าน้องชายเขา โดยไอ้เจ้าโรคจิตนั่นมันก็ยังดูไม่สลดสักนิด ไม่หนำซ้ำมันก็ยังได้ควักมีดที่ใช้ฆ่าเคนนี่มาเล่นงานเท็ดด้วย และแล้วหลังจากที่ต่อสู้ก็ยังดุเดือดไปสักพัก ก่อนที่เท็ดเขาจะพลาดถูกหมอนี่เล่นงาน เท็ดเขาก็ได้อาศัยแรงเฮือกสุดท้ายพลิกกลับขึ้นมาเล่นงานมันจนสามารถฆ่าหมอนี่ลงไปได้ แต่แล้วจากการสู้เมื่อกี้มันก็ทำให้พระเอกของเราหมดแรงจนกำลังจะถูกลูกน้องของโมอีกคนหนึ่งฆ่าทว่าก็เป็นบิลลี่ที่ยิงหมอนี่จากข้างหลัง นั่นก็เลยทำให้เท็ดเขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด แล้วก็หลังจากที่สามารถจัดการกับเจ้าสองคนนี้ลงไปได้แล้ว ทางด้านโมเองดูเหมือนว่าหมอนั่นก็จะถูกโจอี้หักหลังยิงตายไปเหมือนกัน แต่ก่อนจะตายโมมันก็ได้ยิงไปที่ขาของโจอี้ทำให้ตอนนี้โจอี้ก็กระเสือกกระสนหนีตายอย่างทุลักทุเล พระเอกของเราก็เลยเลือกตามมาฆ่าโจอี้ทิ้ง เพราะว่าไอ้นี่มันก็กล้าบังอาจมาหักหลังเขา ส่วนบิลลี่เขาเองก็รีบมาดูอาการพ่อ เนื่องจากตอนนี้อาการของพ่อบิลลี่ก็แย่มากๆ แต่ยังไงซะก่อนที่พ่อของบิลลี่จะสิ้นใจ ตัวเขาเองก็ได้พูดทิ้งท้ายกับลูกชายเอาไว้ ว่าตอนที่แกอยู่บนส้นสูงแกน่ะสวยมากนะ ไม่ว่าแกจะเป็นแบบไหน ฉันก็ภูมิใจในตัวแกมาก และฉันก็รักแกมากนะบิลลี่ เมื่อพูดจบพ่อของบิลลี่ก็ได้สิ้นใจตายลงไป ฝั่งบิลลี่ก็เลยเสียใจกับเรื่องนี้มากๆ ตัดสลับกลับไปที่การไล่ล่าของเท็ด โดยหลังจากที่เขาได้ตามไล่หลังเจ้าโจอี้มาสักพัก มันก็ดูเหมือนว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันตายของโจอี้ เนื่องจากโจอี้มันก็สามารถหนีรอดขึ้นรถบัสไปได้ แถมพอเท็ดเขากลับมาบ้าน มันก็มีตำรวจบุกมาเต็มหน้าบ้านเขา เมื่อไม่เหลือทางเลือกอะไร เท็ดเขาก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากแซม โดยการให้แซมหาเงินจำนวนหนึ่งรวมถึงพาสปอร์ตมาให้เขา แล้วก็ได้ฝากฝังให้แซมจัดการเรื่องของเขาต่อด้วย สุดท้ายเมื่อได้ของที่ต้องการจากแซมมาแล้ว มันก็เป็นแซมที่รับช่วงต่อจากเท็ด โดยแซมก็ได้เอารถ เอส ยู วี ที่เท็ดขับมาเมื่อกี้นำมาจอดทิ้งไว้พร้อมกับทำลายหลักฐานที่เป็นรอยนิ้วมือทั้งหมด สุดท้ายในตอนที่ตำรวจตามมาเจอ ที่ท้ายรถมันก็เลยมีแต่ร่างของคนที่ฆ่าเคนนี่ โดยเท็ดก็ได้จัดการกับมันอย่างสาสม โดยการฆ่าทิ้งจับมันแก้ผ้ายัดท้ายรถเอาไว้ ส่วนทางด้านไอ้เพื่อนที่มารวมหัวกับโจอี้หักหลังเท็ดเหมือนกับว่าหมอนี่ก็ทำงานให้กับเดวิดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็คือแผนของเดวิดที่ตั้งใจจะกวาดล้างแก๊งของโมตั้งแต่แรก สุดท้ายหลังจากหมอนี่ได้กำจัดแก๊งของโมและก็เอาเงินออกมาทั้งหมด ไอ้เจ้าเพื่อนของโจอี้ก็ได้ขนเงินเต็มกระเป๋ามาซื้อยากับเดวิด แต่ทว่าพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่รู้ตัวสักนิดว่าตรงโต๊ะที่มันถัดไปไม่ได้ไกลมากนัก เท็ดพระเอกของเราเขาก็คอยจับตาดูทุกอย่างอยู่ตลอด แถมสุดท้ายในตอนที่พนักงานมาถาม ว่าเท็ดจะรับอะไรเพิ่มไหม เขาก็บอกไปว่าไม่เอาแล้ว เนื่องจากเขาเองก็มีเรื่องที่ต้องไปสะสางให้มันจบ ซึ่งพวกเราทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่าเท็ดเขาจะต้องไปตามฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดอย่างแน่นอน พร้อมกับที่ในท้ายที่สุดตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับหนังเรื่อง Rise of the Foot Soldier Vengeance โดยในส่วนคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเก้า คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไงถ้าเกิดมีใครชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะหาหนังดีๆสนุกมาสปอยฟังกันอีกนะ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟ แล้วกลับมาเจอกันใหม่หนังเรื่องต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ